เป็นที่พักคอยนะคะ มีห้องน้ำ มีโมเดล เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะ นี่คงเป็นจำลองที่นี่นะคะ Coming, it's coming, it's coming.
มีคุณพ่ออุ้มลูกแล้วก็มีลูกเล็กๆมายืนดูอยู่กับแม่เปิ้ลค่ะ เราก็เลยแย่เด็กหน่อย เห็นเด็กๆตื่นเต้นเราก็ฟิน เหรียญของพ่อคงหมดแต่เด็กๆอยากดูต่อจ้า
อยากเห็นรถไฟวิ่งไหม อยากเห็นจ่าย200 เยน Going วิ่งแล้ว
แค่เห็นเด็กๆสนุก เราก็สนุกแล้ว เดี๋ยวพาไปขึ้นรถไฟสายโรแมนติกต่อจ้า
ได้ดูรถไฟวิ่ง 100 เยนก็ไม่ถึง50 บาท เล่นๆไปเถอะ